ไปกันต่อที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ได้มีการจัดงาน MOU โดย Food Pack Warehouse and Logistics Expo สองพันยี่สิบสาม ค่ะ และ Beyond Food Expo สองพันยี่สิบสาม ก็ได้ผนึกกำลังนะคะ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือค่ะ จัดงานแสดงสินค้าและเจรจาธุรกิจ เพื่ออุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในอีสานค่ะ ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า กันยายนนี้ค่ะ
นายชาญณรงค์บุริศตระกูล ประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายวิชนนท์วิชัยยุทธ ผู้อำนวยการศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น และนายดำรินามพยา กรรมการผู้จัดการบริษัทดิจิวิวแอดเวอร์ไทซิ่งกรุ๊ปจำกัด ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดงาน Food Pack Warehouse and Logistics Expo สองพันยี่สิบสาม และ Beyond Food Expo สองพันยี่สิบสาม งานแสดงสินค้าและเจรจาธุรกิจเพื่ออุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในอีสาน โดยงาน Food Pack Warehouse and Logistics Expo สองพันยี่สิบสาม งานแสดงนวัตกรรม เทคโนโลยีแปรรูปอาหาร เครื่องดื่ม บรรจุภัณฑ์ และโลจิสติกส์ครบวงจร ผนึกกำลังเสริมความแข็งแกร่ง ร่วมจัดงาน พร้อมกับงาน Beyond Food Expo สองพันยี่สิบสาม และงานแสดงสินค้าด้านอาหารและนวัตกรรม แห่งลุ่มแม่น้ำโขงแบบครบวงจร โดยกำหนดจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์ประชุมและการแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น คาดว่าจะมีผู้ร่วมแสดงสินค้ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บริษัทและแบรนด์ พร้อมดึงดูดผู้ซื้อ และผู้ประกอบการร่วมชมงานกว่า แปดพันห้าร้อย ราย นายดำรินามพยากรรมการผู้จัดการบริษัท ดิจิวิว แอดเวอร์ไทซิ่ง กรุ๊ป จำกัด ผู้จัดงาน Food Pack Warehouse and Logistics Expo สองพันยี่สิบสาม กล่าวว่า งานแสดงนวัตกรรมเทคโนโลยีแปรรูปอาหารเครื่องดื่ม บรรจุภัณฑ์ และโลจิสติกส์ครบวงจร คาดหวังที่จะส่งเสริมและเปิดตลาดการค้า ขยายโอกาสการลงทุนในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และประเทศเพื่อนบ้าน ด้วยการสร้างโอกาสการเจรจาธุรกิจ ขยายเครือข่ายทางการค้าสำหรับผู้ประกอบการ นักธุรกิจ และนักอุตสาหกรรม ประกอบด้วยกิจกรรมหลักได้แก่กิจกรรมการจับคู่เจรจาธุรกิจ การสัมมนาให้ความรู้เป็นต้น
ครับผมในส่วนของงาน Food Pack Warehouse and Logistics นะครับ และงาน Beyond Food วันนี้เราได้มา ทำ MOU ที่จะจัดงานใน timing เดียวกัน เพื่อตอบโจทย์ให้กับทาง ผู้เข้าชมงาน ได้มีโอกาสนะครับมา เลือกซื้อสินค้าในงาน และได้มีโอกาสมาหาประสบการณ์ความรู้นะครับ เสริมทักษะนะครับ ชมนวัตกรรมใหม่ๆ ในธุรกิจการผลิตอาหารและ supply chain นะครับ ทั้งสองงานนะครับก็จะมี กลุ่มลูกค้า นะครับผู้ประกอบการที่มาจากทั้งกรุงเทพและภูมิภาคนะครับนำเอาสินค้าหลากหลาย นะครับ ผลิตภัณฑ์ ครบ
นางสาวเพียงพิษมากนวลผู้จัดการโครงการศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น บริษัท ซี พี Land จำกัดมหาชน ผู้จัดงาน Beyond Food Expo สองพันยี่สิบสาม กล่าวว่า ศูนย์ประชุมไคพร้อมจะสนับสนุนนโยบายความร่วมมือ โดยปีนี้จัดงานภายใต้แนวคิด Food Future to Fight เพื่อนำเสนอความหลากหลายของอาหาร ผลักดันศักยภาพที่โดดเด่นของผู้ประกอบการอาหาร ในประเทศอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงโดยมุ่งหวังให้ผู้ประกอบการนำสินค้า เทคโนโลยีและผลงานวิจัย มานำเสนอให้แก่ผู้ชมงานในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและใกล้เคียง รวมถึงประเทศเพื่อนบ้าน
กำลังเป็นเทรนด์อยู่ ซึ่งในงานเราได้ร่วมกับพันธมิตรของเราอีกท่านหนึ่ง ชื่อว่า Taste Bud Lab เรามีในการจัดทำ Workshop Ideation ในเรื่องของ plant based และก็โปรตีนจากแมลง ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าต้นกำเนิดของการเลี้ยงแมลงหรือพวกจิ้งหรีด ในภาคอีสานเราจะมีชื่อเสียงและโด่งดังในด้านนี้นะคะ เรามาดูกันว่า ในงานวันนั้นไฮไลท์ที่จะนำพาไปสู่ Future Food มันจะเป็นยังไงค่ะ